การจัดหมวดหมู่คัมภีร์ในพระไตรปิฎก บัดนี้จะหันมาพิจารณาโครงสร้างและการจัดองค์ประกอบของพระไตรปิฎก ในประเทศไทย พระไตรปิฎกได้รับการตีพิมพ์เป็นเล่มหนังสือด้วยอักษรไทยเป็นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ห้าเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด การตีพิมพ์เสร็จเรียบร้อยและมีการฉลองในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก พร้อมกับงานรัชดาภิเษก พระไตรปิฎกที่ตีพิมพ์ครั้งนั้นจัดเป็นจบละ สามสิบเก้า เล่ม ต่อมาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ในสมัยรัชกาลที่เจ็ด ได้โปรดเกล้าให้ตีพิมพ์ใหม่เป็นพระไตรปิฎกฉบับที่สมบูรณ์ เพื่ออุทิศถวายพระราชกุศลแด่รัชกาลที่หก เรียกว่าพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ มีจำนวนจบละ สี่สิบห้า เล่ม ซึ่งได้ถือเป็นหลักในการจัดแบ่งเล่มพระไตรปิฎกในประเทศไทยสืบมาจนปัจจุบัน และเพื่อความสะดวกการอ้างอิงในสรุปสาระสำคัญของพระไตรปิฎกต่อไปนี้ ก็จะยึดพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเป็นหลักเช่นกัน กล่าวโดยทั่วไปพระธรรมวินัยหรือธรรมะและวินัยที่บรรจุอยู่ในพระไตรปิฎกนั่นแหละ เป็นหลักในการจัดหมวดหมู่ของพระไตรปิฎก เค้าโครงในการจัดหมวดหมู่มีดังปรากฏในแผนภูมิต่อไปนี้ พระไตรปิฎกประกอบด้วย วินัยปิฎกประมวลระเบียบข้อบังคับสำหรับภิกษุและภิกษุณี สุตตันตปิฎกประมวลพระธรรมเทศนาประวัติและเรื่องราวต่างๆ อภิธรรมปิฎกประมวลหลักธรรมและคำอธิบายที่เป็นเนื้อหาวิชาล้วนๆ วินัยปิฎกประกอบด้วยมหาวิภังค์วินัยที่เป็นหลักใหญ่ของภิกษุ ภิกขุณีวิภังค์วินัยที่เป็นหลักใหญ่ของภิกษุณี มหาวรรคกำเนิดภิกษุสงฆ์และระเบียบความเป็นอยู่และกิจการของภิกษุสงฆ์ จุลวรรคระเบียบความเป็นอยู่และกิจการของภิกษุสงฆ์เรื่องภิกษุณีและสังคายนา ปริวาร คู่มือถามตอบซักซ้อมความรู้พระวินัย สุตตันตปิฎกประกอบด้วยทีฆนิกายชุมนุมพระสูตรขนาดยาว มัชฌิมนิกายชุมนุมพระสูตรขนาดกลาง สังยุตตานิกายชุมนุมพระสูตรที่จัดกลุ่มตามหัวเรื่องที่เกี่ยวข้อง อังคุตตรนิกายชุมนุมพระสูตรที่จัดเป็นหมวดตามจำนวนข้อธรรมะ ขุททกนิกายชุมนุมพระสูตรภาษิตคำอธิบายและเรื่องราวเบ็ดเตล็ด อภิธรรมปิฎกประกอบด้วย ธรรมสังคณี แจงนับธรรมะที่จัดรวมเป็นหมวดเป็นประเภท วิภังค์ อธิบายธรรมะแต่ละเรื่องแยกแยะออกชี้แจงวินิจฉัยโดยละเอียด ธาตุกถา สงเคราะห์ข้อธรรมะต่างๆเข้าในขันธ์อายตนะธาตุ ปุคละบัญญัติ บัญญัติความหมายบุคคลประเภทต่างๆตามคุณธรรมที่มี กถาวัตถุ แถลงและวินิจฉัยทัศนะของนิกายต่างๆสมัยตติยสังคายนา ยมก ยกข้อธรรมะขึ้นวินิจฉัยโดยตอบคำถามที่ตั้งย้อนกันเป็นคู่คู่ และสุดท้ายปัฏฐาน อธิบายปัจจัยคือลักษณะความสัมพันธ์เนื่องอาศัยกัน ยี่สิบสี่ แบบ